การหารทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่ง ตัวหารเป็นจำนวนนับ ในการหารให้ใช้วิธีเดียวกันกับการหารจำนวนนับด้วยจำนวนนับ แต่เมื่อหารไปถึงตำแหน่งของจุดทศนิยม ให้ใส่จุดทศนิยมที่ผลลัพธ์ด้วย ตัวอย่างเช่น 8.37 หารด้วย 5 เราจะใช้วิธีการหารยาว โดยการเขียน 8.37 ซึ่งเป็นตัวตั้งไว้ในเครื่องหมายหารยาว แล้วเขียน 5 ซึ่งเป็นตัวหารไว้หน้าเครื่องหมายหารยาว เราจะทำการหารในหลักหน่วยก่อน 8 หารด้วย 5 ได้เป็น 1 เพราะ 5 คูณ 1 เท่ากับ 5 นำมาลบกัน จะเหลือ 3 ต่อมาเมื่อเจอจุดทศนิยมให้ใส่จุดทศนิยมให้ตรงกัน แล้วนำ 3 ในหลักส่วน 10 ลงมา รวมเป็น 33 33 หารด้วย 5 ได้ 6 เพราะ 5 คูณ 6 เท่ากับ 30 นำมาลบกัน จะเหลือ 3 ต่อมานำ 7 ในหลักส่วนร้อยลงมา รวมกันเป็น 37 37 หารด้วย 5 จะได้เป็น 7 เนื่องจาก 5 คูณ 7 เท่ากับ 35 ลบกันก็จะเหลือ 2 ต่อมาเมื่อตัวตั้งหมดแล้วให้เติม 0 แล้วทำการหารต่อได้เลย จะได้เป็น 20 หารด้วย 5 ซึ่งจะได้เป็น 4 เพราะ 5 คูณ 4 เท่ากับ 20 นำมาลบกันก็จะเหลือ 0 ดังนั้น 8.37 หารด้วย 5 จะเท่ากับ 1.674 ต่อมาเรามาดูการหารทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่ง ตัวหารเป็น 10 100 1,000 ถ้าตัวหารเป็น 10 ให้เลื่อนจุดทศนิยมไปทางซ้าย 1 ตำแหน่ง ตัวอย่างเช่น 45.32 หารด้วย 10 เราจะทำเลื่อนจุดทศนิยมไปทางซ้าย 1 ตำแหน่ง ซึ่งจะได้คำตอบคือ 4.532 ต่อมา ถ้าตัวหารเป็น 100 ให้เลื่อนจุดทศนิยมไปทางซ้าย 2 ตำแหน่ง ตัวอย่างเช่น 281.5 หารด้วย 10 เราจะทำการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางซ้าย 2 ตำแหน่ง จะได้คำตอบคือ 2.815 ต่อมา ถ้าตัวหารเป็น 1,000 ให้เลื่อนจุดทศนิยมไปทางซ้าย 3 ตำแหน่ง ตัวอย่างเช่น 652 หารด้วย 1,000 เราจะทำการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางซ้าย 3 ตำแหน่ง จะได้คำตอบคือ 0.652 ต่อมาเรามาดูการหารทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่ง ตัวตั้งและตัวหารเป็นจำนวนนับ ผลหารเป็นทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่ง ในการหารเมื่อหารไปจนเหลือเศษ ให้ใส่จุดทศนิยมที่ผลลัพธ์ แล้วเติม0ที่ตัวเศษ1ตัว จากนั้นทำการหารต่อ เมื่อเหลือเศษอีกให้เติม0ที่ตัวเศษ1ตัวได้เลย จากนั้นทำการหารต่อไปเรื่อยๆ จนเหลือเศษเป็น0ตัวอย่างเช่น 5,137 หารด้วย 4 เราจะทำการตั้งหารยาว โดยเขียน 5,137 ซึ่งเป็นตัวตั้งไว้ในเครื่องหมายหารยาว และเขียน 4 ซึ่งเป็นตัวหารไว้หน้าเครื่องหมายหารยาว เราจะเริ่มหารจากหลักพันก่อน 5 หารด้วย 4 ได้ 1 เพราะ 4 คูณ 1 เท่ากับ 4 ลบกันจะเหลือ 1 ต่อมานำ 1 ในหลักร้อยลงมารวมกันเป็น 11 11 หารด้วย 4 จะได้เป็น 2 เพราะ 4 คูณ 2 เท่ากับ 8 ลบกัน จะเหลือ 3 ต่อมานำ 3 ในหลัก 10 ลงมา จะเป็น 33 33 หารด้วย 4 จะได้เป็น 8 เพราะ 4 คูณ 8 จะได้เป็น 32 ลบกัน เหลือ 1 ต่อมานำ 7 ในหลักหน่วยลงมา จะได้เป็น 17 17 หารด้วย 4 จะได้เป็น 4 เพราะ 4 คูณ 4 เท่ากับ 16 ลบกัน เหลือ 1 ต่อมาเมื่อตัวตั้งหมดแล้วให้ใส่จุดทศนิยมที่ผลลัพธ์ แล้วเติม 0 ที่เศษ ซึ่งจะได้เป็น 10 10 หารด้วย 4 จะได้เป็น 2 เพราะ 4 คูณ 2 เท่ากับ 8 ลบกัน จะเหลือ 2 ต่อมาเติม 0 ต่อได้เลย จะได้เป็น 20 20 หารด้วย 4 จะได้เป็น 5 เพราะ 4 คูณ 5 เท่ากับ 20 นำมาลบกันก็จะเหลือ 0 ดังนั้น 5,137 หารด้วย 4 จะเท่ากับ 1,284.25